โครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานครสู่สากลภายใต้แนวคิด Bangkok ID ของดีมีดีที่กรุงเทพ คือก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก เพื่อเสริมพลังผู้ประกอบการกรุงเทพให้สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีเอกลักษณ์ และแข่งขันได้ทั้งในและต่างประเทศ ไม่เพียงแต่จะสร้างรายได้ที่มั่นคงให้แก่ผู้ประกอบการเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับผลิตภัณฑ์กรุงเทพได้ก้าวสู่เวทีโลกอย่างภาคภูมิ และนำไปสู่ความยั่งยืนทางเศรษฐกิจในระยะยาว Bangkok ID ของดีมีดีที่กรุงเทพทำหน้าที่สะท้อนเอกลักษณ์ วัฒนธรรม และความคิดสร้างสรรค์ ผ่านผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานคร ได้แก่ อาหารและเครื่องดื่ม เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ของใช้ ของตกแต่ง ของที่ระลึก สมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร ผลิตภัณฑ์ จากเขต กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ ชื่อเชอนะคะ จากบริษัท Herb Glory ค่ะ สินค้าของเราคือเป็นผลิตภัณฑ์แผ่นมาร์กรังไหม ตัวเนี้ยค่ะเป็นออร์แกนิกที่ผลิตจากสินค้าที่ได้วิถีชุมชนจากเชียงใหม่ และเรานำมาผลิตและตัดอะค่ะตามไซส์ ตัวเนี้ยค่ะจะเป็นมาร์กที่เข้ากับหน้า แล้วก็ตัวเนี้ยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้เรื่องของความเป็นเอกลักษณ์ไทย ในเรื่องของการนำสินค้าไทยที่เป็นเอกลักษณ์อะค่ะมาต่อยอด อยากฝากถึงกทมค่ะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะคะ เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการนะคะ ได้เข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ดีๆอะค่ะ ที่ออกไปสู่ตลาดต่างประเทศ ขอบคุณค่ะ